ถูกมีอยู่จริงจ้า ซื้อปีนี้ใช้ปีหน้าจ้า จากราคา 2,500 เหลือ 200 โครนนะคะ มีแค่สี่ชิ้นในบูติกนี้เนาะ ที่บาวเฮาส์แฮนนิ่งจ้า 2,500 เหลือ 200 โครนจ้า ซื้อมาเลยนะคะ ซื้อปีนี้ใช้ปีหน้านะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ มาช้าแต่เรามานะคะ ต้นสูงมากทุกคน สูงสูง คือเราก็แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะ แต่ราคา 200 โครนซื้อมาเถอะพี่น้องนะคะ ที่เห็นเห็นที่ร้านมีอยู่สี่ต้นนะที่เขามาวางลดราคานะคะ แต่ต้นนี้สูงใหญ่ที่สุดนะคะ ในสี่ต้นที่เขามาวาง อันนี้น่าจะเป็นต้นโชว์นะคะ เป็นสินค้าโชว์ในซูเปอร์นะคะ ในห้างในร้านของเขานะคะ แล้วเขาก็เอามาลดราคาตอนนี้เนาะวันนี้ก็วันที่ 4 แล้วนะคะ 4 มกราคมนะคะ แล้วก็ไว้ใช้ปีหน้าเนาะไม่เป็นไรนะจ๊ะ มาช้าแต่เรามานะคะ ต้นพร้อม อันนี้เป็นพลาสติกนะคะ ไม่ใช่เป็นต้นแท้เนาะเป็นพลาสติกนะคะ พลาสติก แต่เหมือนจริงมากเลยนะคะเนาะเหมือนจริงมากเลยแล้วต้นใหญ่มากสูงกว่าตู้ที่ป้าโมนามีอีกนะคะ2 เมตรกว่านะทุกคนนะคะ เอามาไว้ประดับปีหน้านะคะ ทุกคน เรามีต้นคริสต์มาสของเราแล้วนะคะ แต่เวลาเก็บนี่สิ จะเก็บไว้ที่ไหนเนี่ย <laughs> สงสัยจะต้องเก็บบนดาดฟ้านะคะ บ้านต่างประเทศมีดาดฟ้าเอาไว้เก็บนะจ๊ะ
ปีหน้าบ้านเราก็จะได้มีความสุขสนุกกับการประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะเนาะต่างประเทศช่วงเทศกาล Merry Christmas จะเป็นอะไรที่ประดับตกแต่งบ้านสวยๆ งามๆ เก๋ๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านจ้า